สวัสดีครับ สวัสดีคุณครูที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนครับ กระผมนายธีรพงศ์ สุภาวงศ์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/5 ครับ เลขที่ 14 ครับ วันนี้ผมจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับกฎของบาสเกตบอลครับ ก็อย่างที่ทุกคนรู้ครับว่าทุกกีฬาต้องมีกฎอยู่แล้ว บาสเกตบอลก็เช่นกัน ถ้าเราไม่รู้กฎแล้วไปเล่น คนจริงจังเขาอาจจะจริงจังใส่แบบอารมณ์ใส่หน้าเราอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเราควรที่จะรู้กฎเอาไว้ครับ เพื่อจะไปเล่นกับคนอื่นได้อย่างสนุก กฎข้อแรกนะครับ ห้ามผู้เล่นถือบาสสองมือ ถือบาสสองมือ ถ้าถือบาสแล้ววิ่ง อันนั้นจะนับเป็นฟาวล์หนึ่งครั้งทันทีครับ ข้อ 2 ให้ผู้เล่นส่งบาสไปทางใดทางหนึ่งก็ได้ จะมือข้างเดียวหรือสองข้างก็ได้ ข้อ 3 ห้ามผู้เล่นใช้เท้าหรือขาแตะบาส ถ้าแตะบาสเมื่อไหร่จะฟาวล์หนึ่งครั้ง ข้อ 4 ถ้าฟาวล์ติดต่อกัน 3 ครั้งเมื่อไหร่ ก็จะอีกฝ่ายหนึ่งก็จะได้แต้มหนึ่งแต้มทันทีนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าทำครับ ข้อ 5 ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทำลูกบาสออกนอกสนาม อีกฝ่ายหนึ่งต้องอยู่นอกสนามและส่งบาสให้ทีมตัวเองข้างในนะครับ ถ้าเกิน 5 วิเมื่อไหร่แล้วไม่ส่งก็จะปรับฟาวล์ทันทีครับ ข้อ 6 ผู้ตัดสินมีหน้าที่ตัดสินว่าคนนี้ฟาวล์คนนู้นฟาวล์หรือว่าหมดสิทธิ์ในการเล่นนะครับ ข้อ 7 ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแต้มเยอะกว่ากัน ก็จะชนะทันทีครับ แต่ถ้าในกรณีที่เสมอกันนะครับ ก็จะเล่นกันต่อไปจนกว่าจะมีผู้ใดผู้หนึ่งชนะนะครับ ข้อสรุปนะครับ กฎของบาสเกตบอลไม่ได้ยากนะครับ ถ้าเรารู้กฎและทำตามมัน เราก็จะเล่นบาสได้อย่างสนุกครับ ขอบคุณครับ